กำลังขึ้นเขา ฟังเสียงรถอีแต๊กโอ้โหเร่งเครื่องอย่างแรง ไม่ธรรมดานะครับ มาด้วยกันสามคนอีกสองสองชีวิตนะ หมาคู่ใจ ไปไหนไปด้วย ยอด นู่นแหละครับสุดยอดเขา เปลี่ยนวิวโอ้โหสวยงามเอาสาวๆมองกล้องหน่อย โอ้โหสวยงามมากเลยครับวิวข้างหลัง เดี๋ยวขอตัดภาพแป๊บนึง วิวข้างหลังสวยงามนี่ป่าข้าวโพดครับของชาวบ้าน โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ากล้องแป๊บ โอ้โหสวยงาม หลังจาก กลับจากดอยหัวหมด เราก็ไปเที่ยว ป่าข้าวป้างกันต่อ ช่วงนี้กำลังนั่งรถอีแต๊ก ไปเที่ยว สวนข้าวป้าง ช่วงนี้เทศกาลหักข้าวป้างหรือว่าหักข้าวโพด เป็นรายได้ของชาวบ้านที่นี่ครับ นั่งรถแต๊กๆโอ้โหได้บรรยากาศ สุดยอด นี่คือทางขึ้นเขาเลยตัก ตัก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 โอ้ chopper แฮนด์ยาวของชาวบ้าน โอ้คู่ใจนะครับ ผมตั้งชื่อให้ว่า chopper แฮนด์ยาว แฮนด์ยาวมากขับเคลื่อนล้อหน้า โอ้ช่วงนี้ลงเขาครับพี่น้อง มองไปรอบๆก็จะมีแต่ไร่ข้าวโพด ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวโพด ปลายฝนต้นหนาว ช่วงนี้ขายฝักฝักสดครับ ราคาที่ประมาณกิโลละห้าบาท ข้างหลังก็เป็นทิวเขา อ๋อนี่วิถีชีวิตของชาวปากกยอเรา อันนี้คือวิถีชีวิตสมัยใหม่นะครับ สมัยดั้งเดิมนั้นก็คือทำไร่ หมุนเวียน แต่ปัจจุบันระบบ เศรษฐกิจ เข้ามานะครับ ซี พี ก็ได้มาวางรากฐานนะครับก็เป็นรายได้ใหม่ของชาวปากกยอ ดั้งเดิมเลยชาวปากกยอเราก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีข้าวโพดนะครับ เข้ามาเสริมรายได้ ได้อย่างก็เสียอย่างครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติไม่มีอะไรได้ดีทุกอย่าง ช่วงนี้ เจ้าของรถชัยวุฒินะ กับภรรยา แสนสวยขอนภา ไม่ยอมหันหน้ามาเลย เสื้อสีฟ้า ผู้จอย ขออาสามาเยี่ยมชมไร่ชาวบ้านบ้างมาดูวิถีชีวิต สอนแต่อยู่ในโรงเรียนได้เอาประสบการณ์ไปสอนเด็กๆนะครับเก็บประสบการณ์ไปสอนเด็กๆว่าวิถีชีวิตเราเป็นยังไงบ้างเด็กๆยังไม่รู้เลยนะพ่อแม่ทำไร่ทำสวนเนี่ยเหนื่อยมากนะครับกว่าจะได้เงินให้ลูกไปโรงเรียนนะโอ้เหนื่อยจริงๆนะครับ นี่คือแค่ขับรถต๊อกนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับ จะได้ไปบอกเล่า ต่อให้กับลูกศิษย์ได้ ว่าความลำบากของพ่อแม่นั้นมันเหนื่อยยากขนาดไหนกว่าจะได้เงินมาให้ลูกของตัวเอง ได้เรียนหนังสือค่าขนม นะครับ ค่าอาหารกลางวันนะครับ โอ้ หลังจากผ่าน ไร่ข้าวโพด ก็มาถึงลำห้วยเล็กๆโอ้น้ำใสครับ อ่า เส้นทางรถต๊อกมาได้เท่านั้นนะครับรถยนต์ไม่มีสิทธิ์มาครับช่วงนี้ ลัดเลาะไปตามลำห้วย กว่าจะถึงก็คงจะใช้เวลานานหน่อย นะครับ ก็ถือว่าลำบาก เอาเรื่องเหมือนกัน กว่าจะได้มาซึ่งเงิน แต่ละบาทแต่ละสตางค์ ทีนี้เขาใช้เงินปีครับไม่มีเงินเดือน ทำปีหนึ่งกินปีหนึ่ง แต่ ต่างจาก คุณครูนะครับ ทำหนึ่งเดือนกินหนึ่งเดือนฮะมีเงินเดือน เขากินเป็นปีแต่เรากินเป็นเดือน เอามองกล้องหน่อย เอ๊บกไม้บกมือให้หน่อยดิโอ้โห ช่วงนี้กำลังเลาะไปตามตามห้วย โอ้สวยงาม โอ้โห มีลำห้วยโอ้น้ำใสครับ โอ้บรรยากาศเย็นสบาย โอ้มีน้ำใสไหลเย็น สบายโอ้โหเร่งเครื่องหน่อย ขึ้นเนินเล็กๆ โอ้ข้างหน้ามีนาเลยครับพี่น้อง โอ้มีนานาขั้นบันไดสวยงาม โอ้สวยงามมากเลย โอ้ มีกระท่อมด้วย ครับกระท่อมแบบปากกยอ โอ้ข้าวกำลังออกรวง โอ้สวยงามครับบรรยากาศโอ้มองกล้องหน่อยคุณครูจอย ไม่ยอมมองกล้องเลยอ่ะ หุยตามม้าบิน โอ้สวยครับ เลาะไปตามโอ้นา เป็นนาอยู่บนเขาครับ โอ้คล้ายๆขั้นบันได อ๋อต้องมองทางนี้ครับ คล้ายๆขั้นบันไดทริปนี้ พามานั่งรถอีต๊อก